สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้ำฝนจะพาทุกคนมาดู คำสั่งซื้อนะคะที่เพื่อนๆได้สั่งซื้อใน TikTok Shop ของน้ำฝนนะคะ เราจะไปดูสถานะคำสั่งซื้อของเพื่อนๆนะคะว่าถึงไหนแล้วให้เพื่อนๆไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ตะกร้านะคะ ไปที่ TikTok Shop แล้วเราก็ไปที่ค่าคอมมิชชั่นนะคะ พอมาที่ ค่าคอมมิชชั่นนะคะ เราก็ไปที่คำสั่งซื้อในโปรแกรมนายหน้า แล้วก็ระบบก็จะขึ้น เป็น รายการสินค้าที่ลูกค้าได้ซื้อในตะกร้าของเราหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เราจะมาดูสถานะคำสั่งซื้อนี้นะคะ ให้เราจิ้มที่ดูเพิ่มเติม สินค้านี้นะคะ ลูกค้าได้สั่งซื้อแบบ เก็บเงินปลายทางนะคะ ตอนนี้สินค้าอยู่ในระหว่างการจัดส่งนะคะ